นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่ลาวน้อย นะแปลงนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ใกล้เซ็นทรัลใกล้บิ๊กซีนะ ใกล้ สิ่งอำนวยความสะดวกราคาจับต้องได้นะครับ 1.59 ได้ที่ดิน 50 นะตัวบ้านเดี๋ยวไปดูครับนะฮะหลังนี้ได้เป็น 3 ห้องนอนนะ ลูกค้าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ไป 3 ถ้าจะเอา 2 ก็ 1.59 นะยังเหลืออีก 1 แปลงนะครับว่างๆอยู่ที่รถจอดไว้ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับในบ้านเราให้อะไรบ้างเนาะหลังนี้ลูกค้า อยู่กันสองพี่น้องเนาะทำไว้3ห้องเผื่อแม่ได้มา พักด้วยอะไรด้วยนะครับเนี่ยก็ได้ห้องโถงกว้างๆนะอันนี้หลอดไฟเห็นไหมครับเราแถมเป็นโคมโดนัทให้นะฝ้าหลุมแต่ไม่ซ่อนไฟนะครับถ้าจะเอาซ่อนไฟก็คิดเพิ่มนิดหน่อยนะครับซ่อนไฟมันจะมีสายไฟที่จะเป็นสีเจ็ดสีอยู่ข้างในเนาะห้องหลักก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆโซนในเมืองก็อยากได้บ้านเพื่อเอามาให้ที่ทำงานเนาะ ห้องนี้คูณ 3.5 แล้วก็เพิ่มห้องน้ำไปอีก2 1.5 เป็นประมาณ6นะถ้ายาวรวมถึงห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็ก่อเบิ้ลให้ด้วยนะครับมันก็จะทำให้พื้นที่มัน แคบมาอีกหน่อยนะฮะเราต้องคุยกันตั้งแต่แรกนะถ้าจะมาเอาก่อเบิ้ลนะครับเห็นไหมฮะก่อเบิ้ล ต้องออกแบบก่อนตั้งแต่แรกนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเอาตอนที่เราสร้างแล้วเนี่ยบางทีมันขยับไม่ได้มันจะติดไอ้ชักโครกติดอะไรพวกนี้ แถมฝักบัวแถม ตัวดูดอากาศ10 นิ้วให้เรียบร้อยดูห้องที่ไว้รับแขกนี่ก็ก่อเหมือนกันนะครับเลยออกมานิดนึงเลยไม่ได้เป็นโซนแห้งโซนเปียก เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราออกแบบไว้เนี่ยมันก็จะชิดไปนู่นเลยนี่ลูกค้ามาขอทีหลังนะครับขอทีหลังให้ก่อเบิ้ลก่อเบิ้ลโอเคเราก็ลอง มาดูว่าจะได้ไหมเห็นไหมครับมันก่อออกมาเนี่ยมันกว้างเลย นะครับ มันก็เลยเสียพื้นที่ตรงนี้ไปเยอะเหมือนกันนะ จริงๆแล้วต้องฝักบัวอาจจะต้องอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อาบนี่นะฮะ ให้มันชิดไปนู่นนะก็เลยเสียพื้นที่ไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะครับลูกค้าโอเคเราก็ทำให้ได้ เนี่ยถ้าสร้างเสร็จเนี่ย 1.8 1.9 ได้สบาย 1.59 นะครับคุณได้ที่ดิน50 ตารางวามาดูข้างหลังครับยังเหลืออีกเยอะเลย นะพื้นที่ข้างหลังเราก่อขึ้นมาอะไรอะไรมาได้อีกเยอะแยะเลยนะปั๊มน้ำก็แถมแท้งน้ำแถมให้เรียบร้อยนะ 1,000 ลิตร นะประตูลูกค้าเลือกเองสีกระเบื้องเลือกเองเนี่ยฮะตรงเนี้ย บานอลูมิเนียมเราเลือก เรามีให้เลือกนะครับสีดำกับสีขาวแต่ถ้าจะเป็นลายไม้มันต้องเพิ่มตังค์นะครับเพราะมันเป็นลายพิเศษอันนั้นจะเสียตังค์เพิ่มแต่ถ้าขาวหรือดำไม่ต้องเพิ่มอันนี้เป็นห้องนอน ก็คุณลูกน่าจะอยู่2ห้องนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับแขกที่มาเยือนนะฮะห้องนี้ก็จะเป็น อาจจะเล็กนิดนึง3 คูณ 3นะ ก็ บ้านมีสุขของเราปลูกบ้านตามใจผู้อยู่นะมาดูข้างหลังเนี่ยนี่ห้องครัว นะห้องครัวอันนี้แถมให้หมดนะครับนี่แถมให้จะเลือกหลุมหรือ2หลุมอันนี้ลูกค้าเลือก1หลุมนะเนี่ยมาดูข้างนอกยังเหลือพื้นที่กว้างๆเลยเทแล้วถ้าเรามุงเพิ่มเนี่ยก็จะได้พื้นที่อีกซักล้างเป็นห้องครัวอะไรได้อีกเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่50ตารางตัวบ้านอยู่อันนี้น่าจะเป็น85นะลูกค้าเพิ่มอีกนิดนึงให้เป็น3ห้องนอนปกติเราจะทำแค่2ห้องนอนเนาะ75นะครับวันนี้เพิ่มมาอีก10ตารางนะก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย นี่อันนี้แถมให้นะครับแทงน้ำปั๊มน้ำ เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับที่เป็นกระแส ผมทำให้ <laughs> ก็ถามลูกค้าก่อนนะผมก็ให้ลูกค้าสมัครใจนะครับไม่ใช่ว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะทำอย่างนี้หมดทุกหลังถ้าลูกค้าต้องการที่เกาะชิดเลยเราก็ทำให้ได้เลือกได้นะว่าจะเอาใส่หินหรือไม่ใส่หินหรือว่าแยกจากตัวบ้านหรือไม่แยก 3-4 ปี 10 ปีเนี่ยไม่มีแตกถึงแม้จะแตกมันจะทรุดไปเนี่ยมันก็แค่นิดหน่อยเราแก้ตรงนั้นได้ผมฝากไว้ด้วยนะครับยังเหลืออีก1แปลงนะ 1.59 นะทักมาสอบถามได้นะครับแปลงนี้50ตารางวานะครับตัวที่ดินแล้วตัวบ้านเนี่ยก็มาเลือกกันครับผมให้อยู่ที่75 2ห้องนอน2ห้องน้ำ2จอดรถเลยนะ1ห้องครัว1ห้องโถงอยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆเนี่ยอยู่ได้แต่ถ้าจะเพิ่ม full size ได้ถึง3ห้องนอนนะฮะ3ห้องนอนก็เพิ่มอีกแสนหรือ200,000ก็มาดูเอาว่าจะเพิ่มเป็น80หรือ90จะเพิ่มเป็น100ก็ได้นะครับเต็มทำเต็มได้เนี่ยยังเหลือพื้นที่เยอะเลย